มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน เปิดความเสียหายไฟไหม้ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยง วอด 118 ร้านค้าครับ เมื่อเวลา 4:30 น.ของวันที่ 11 มิถุนายน 2567 สน.บางซื่อ รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บริเวณตลาดจตุจักร ถนนกำแพงเพชร 3 แขวงและเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมรถน้ำดับเพลิงกว่า 10 คันครับ และอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึง ที่เกิดเหตุอยู่ตลาดศรีสมรัตน์ ศูนย์รวมสัตว์เลี้ยง ปลาสวยงาม แบ่งเป็นล็อกจำนวน 118 ห้อง มีชั้นลอยสำหรับเก็บของและห้องพักของคนดูแลร้าน พบเพลิงไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วเต็มพื้นที่ เจ้าหน้าที่ระดมใช้น้ำฉีดเป็นเวลากว่า 1 ชั่วโมงครับ จึงควบคุมเพลิงไว้ได้ พบเพลิงเผาวอดเสียหายทั้งหมด 118 ห้องครับ จากการสอบถามนางสาวหมีชาขอสงวนนามสกุล อายุ 36 ปี พนักงานขายร้านค้า ให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนนอนเฝ้านกแปลกและนกหายากอยู่บนชั้นลอยของร้าน จู่ๆได้ยินเสียงดังของสัตว์เลี้ยงนานาชนิด และมีกลุ่มควันปกคลุมเต็มพื้นที่จนหายใจไม่ออก นางสาวมีชากล่าวต่อว่า จึงต้องปีนหน้าต่างกระโดดหนีตายลงมาจากชั้นบน ส่วนสัตว์เลี้ยงภายในร้านที่มีนกหายากที่มีราคาแพงที่สุดคือ นกกระตั้วตัวละ 30,000 บาท ซึ่งตอนนี้เจ้าของร้านทราบเรื่องแล้วกำลังเดินทางมาที่ร้านครับ ด้านนายศักดาขอสงวนนามสกุลอายุ 54 ปีเจ้าของร้านค้า กล่าวว่า ตนมีร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุ ขายสัตว์แปลกๆนำเข้าจากต่างประเทศนานาชนิด ตัวละตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนครับ รวมมูลค่าในร้านนับ 10 ล้านบาท โชคดีที่ไม่ถูกเพลิงไหม้ครับ นายศักดากล่าวด้วยว่า ประกอบด้วยปลาสวยงาม แมว สุนัข สัตว์แปลกๆ เช่น หงส์ นก ลิง ซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศตัวละตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนครับ รวมมูลค่าน่าจะหลายล้านบาท โดยบางร้านจะมีพนักงานนอนเฝ้าอยู่บนชั้นลอย บางร้านก็ใช้เป็นที่เก็บของ ตอนนี้ยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดครับ เบื้องต้นทางสำนักงานเขตจตุจักรได้จัดตั้งโต๊ะให้เจ้าของร้านมาลงทะเบียน และรวมมูลค่าความเสียหายของแต่ละร้านครับ พร้อมทั้งรอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ต่อไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ